อ่าไอคนดูเด็ก มึงเอาไอ้โค้ดกูไปใช้นะ กูว่าแล้วว่าโค้ดต้องหลุดจริงๆด้วยไม่เป็นไรกูเหลือโค้ดสุดท้ายละ
อันดับที่ห้านะครับ
ได้แล้วหนึ่งอัน
เติมได้ป่ะโจ
กดใช้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวคนดูแม่งแย่งโค้ดกู เอาวะวันนี้กูต้องได้มิดเอ็ดเว้ย เมื่อกี้กูเติมประมาณหกเจ็ดเจ็ดแปดฝากูได้แค่สิบกล่องร้อยกล่องมาไงวะไอ้สัตว์ <laughs> เนี่ยเนี่ย เนี่ย ฝาเอ็ด แย่จะฝาเอ็ดแล้วว่าแต่ว่าแรกนะวะ เอาเอาต้องกินเอสสองแบบเอาต้องมีเอสสามแบบเหรอ กล่องที่พี่นาให้มาอันไหนวะ Oh my god Oh my god ทำไมครบพี่นาครับครบพี่นาได้ร้อยกล่องเลยวะเปิดเลยปะของจริงร้อยกล่องเปิดทีละห้ากล่องแล้วกัน ไปเองอ้าวเกลือไอ้เหี้ยทำไมนี่มันเกลือวะ โอ้เกลือ ห้ากล่อง เอ้ยได้ฝาเอา ไปเองอุ้ยยาฮู สิบกล่องไปเลยวะรอบนี้ไปเอง ไปเอง ทำไมมันไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมมันเกลือวะห้ากล่อง เฮ้ยเค็มยังวะ มีดมีด อย่าได้มีด ไปเอง ไปเองโอ้โห ไปเองโอ้เกลือ โอ้ my god โอ้โห โอ้ โอ้ตายตายตาย ตายตายกูขาดฝาเนี่ยเดี๋ยว เย็บเปียก what the fuck เกอ ต้องพึ่งพลังโคบพี่นายแล้ววะ อ่าไอคนดูเด็ก มึงเอาไอ้โค้ดกูไปใช้นะ กูว่าแล้วว่าโค้ดต้องหลุดจริงๆด้วยไม่เป็นไรกูเหลือโค้ดสุดท้ายละ อดแดกไอ้หมดหมดอิ่มเลยดิร้อยกล่องอ่ะอิ่มเลยดิอิ่มเลยดิร้อยกล่องอ่ะเอ๊ะนี่เป็นขวดอะไรวะขวดใหญ่ที่มันเป็นขวดใหญ่อ่ะขวดประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยมันเป็นขวดประมาณเนี้ยเท่าไหร่วะผมซื้อมากินประมาณทั้งหมดแปดขวดก็มีผมได้ฝามาหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดขวดกูกินมาแปดขวดไอ้เปิดไม่ได้เลยแค่ผมไม่ได้กี่ตัวมันยังมีฝาอยู่เว้ยไม่เป็นไรอ่าแจกเลยก็ได้อ่าแจกโค้ดเลยก็ได้มาไหนๆบัญชีผมมันก็ใช้ไม่ได้ละผมแจกสองโค้ดแล้วกันอ่ะสองโค้ดเนี้ยเอาไปเติมเอาเอาไปเติมไปอ่ะโค้ดของมีนาอ่ะผมไปแจกคนดูต่อเลยอ่ะโค้ดละร้อยกล่องครับโค้ดละร้อยกล่องประเด็นคือกูไม่ได้แล้วกูจะไล่ยังไงเนี่ยกูขาดอันนี้อันเดียวเนี่ยมันมันได้ยากจังวะแม่งถึงได้กับฝาฝาฝาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาฝาเพิ่มกัน กินตรงนี้กันเลยแล้วก็เปิดแม่งตรงนี้กันเลยแดกกันไปเลยวันเนี้ย เอาให้กระเพาะมันแตกไปเลยเฮ้ยแก สัตว์วันนี้แดกน้ำวันนี้ทั้งวันนะมาวันนี้เอาเอสให้ได้ขอพูดเลยนะครับเอสไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เนาะ แต่ที่รู้ครับผมจะเอาผมอยากได้มีด เดี๋ยวมาเติมโค้ดเพิ่มก่อน โอเคได้สองกล่อง โอเคได้สองกล่อง โอเค เอาแค่นี้ก่อนกันมาขอได้มีดอะอยากได้มีดอะเอาแบบตรงเลยคือแบบคือผมอยากได้มีดอะเอาพูดง่ายๆเลยเอาจริงๆโคตรเสียดายโค้ดร้อยกล่องเลยไอ้เหี้ย คือแบบต้องซื้อน้ำต้องซื้อน้ำกี่ขวดอะถึงจะได้โค้ดร้อยกล่องอะสะสมแล้วกันเดี๋ยวมาเติมไปแล้วกันแม่ห่วงกินวันละกินวันละกี่ขวดดีวะเอาวันละสองขวดพอดีวะไม่งั้นเดี๋ยวกระเพาะเด็กวันละขวดนี่ก็กระเพาะก็จะกินแล้วเนี่ยไปครับไม่ต้องห่วงครับวันหนึ่งผมกินน้ำเยอะอยู่แล้วผมเข้าไปขี่วันละประมาณสิบรอบอะต่อวันอะเพราะกินน้ำเยอะเนี่ยแหละหกกล่องแล้วก็ เนี่ยมันได้โอ้โหมันได้ต้องฝาเลยไม่รู้ใครจะไปช่วยกูกินดิแม่งเฮ้ย แค่ขวดเดียวกูก็แบบจะไม่ไหวแล้วอะ แม่งก็เยอะแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่ซ่าเลยวะไอ้ขวดนี้มันไม่มีไอ้นี่เหรอวะผมมันไม่ซ่าเลยอะผมไม่ชอบกินเอสที่แบบมันไม่ซ่าด้วยเลยให้กินเอสมันต้องกินแบบซ่าๆดิเอาไงดีมันเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้เลยอะอยากได้อะแต่มันไม่ออกมาให้โอ้โหมันไม่ได้มีดอะ
Huh?
กล่องเดียวได้เลย
What?
ถาบอล อืม เสือกมาโชคดีอันเปิดกล่องปืนไอ้สัส ชีวิตนี้ผมภูมิใจแล้วที่เกิดมาครั้งหนึ่งเคยยิงพี่โจได้แล้วพี่โจร้องว่าว่าผมโป <laughs> จริงดิ ผมยิงใครผมก็ร้องโปไปแล้ว <laughs> ใครยิงผมได้ผมร้องโปไปแล้ว สวัสดีครับ ก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo ที วี ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี มารับชมโจที่ live stream ได้นะครับผม
Never run. We hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.